สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ พบกับเราสองคนเหมือนเดิมครับ ทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
ช่วงนี้การเมืองก็ถือว่าเดินหน้าเร็วกว่าที่คิดไว้เนาะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่นะครับ เพราะว่าในความเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยมันก็ดีนะ มันจะทำมันจะได้ส่งผลในเรื่องของบรรยากาศการลงทุนบรรยากาศนู่นนี่นั่น
ใช่
หรือว่างานอะไรที่มันค้างคาอยู่เนี่ยมันจะได้เดินหน้าต่อไปได้
คือมันจะมีความชัดเจนทางการเมือง
อือฮึ
มากขึ้น แล้วอย่าลืมว่าต่างประเทศเขาก็เขาก็จับตาดูอยู่นะ
จับตาดูอยู่
ถ้าทุกอย่างมันชัดเจนมันรวดเร็วอ่ะมันก็เป็นผลดีกับประเทศไทยเรา
ครับ ใช่ใช่นะครับอ่านะครับทางกกตก็ประกาศรับรองการเลือกตั้งสสห้าร้อยคนนะครับ
นะครับ
อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง แล้วก็แบบบัญชีรายชื่อนะครับ ทั้งห้าร้อยคนเลยนะครับ โดยให้ไปรับหนังสือรับรองได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับ ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ คือใครที่สะดวกเข้าไปรับวันไหนก็ได้เลย แต่ส่วนใหญ่ก็เดินทางไปค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ
ครับก็ไปหนังสือไปรับหนังสือจากกกต
นะครับ อืม
แล้วก็ไปรายงานตัวที่สภา
รายงานตัวด้วยใช่นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีลำดับขั้นตอนนะครับ ในเรื่องของ เอ่อยังไงอะประชุมเปิดประชุมสภาเนาะ
ครับ
เปิดประชุมเสร็จก็เลือกประธานก่อนเพื่อที่จะทำตามวาระต่างๆ ให้มันเสร็จสับตามกระบวนการของของขั้นตอนต่างๆนะเพื่อที่จะได้สรรหานายกเป็นลำดับต่อไป
ครับ ครับ
เนาะ
ก็ถ้าตามไทม์ไลน์ก็คือ
ครับ
ภายในวันที่สามกรกฎาคมนะครับก็จะมีการรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาชุดใหม่นะครับโดยในหลวงนะครับท่านก็มาทรงเปิดนะครับพอในหลวงทรงเปิดเสร็จถัดไปก็เป็นขั้นตอนในเรื่องของการเลือกประธานสภา
อือฮึ ครับ อืม ครับ
นะครับโดยสสห้าร้อยคนนี่แหละ
อืม อืม
ก็เลือกกันใครได้คะแนนมากสุดก็ได้เป็นประธานสภา
ใช่ใช่ ถูกต้อง
พอได้ประธานสภาเสร็จขั้นตอนต่อไปก็คือเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ว่าเลือกนายกรัฐมนตรีก็คือสสห้าร้อยคน
ครับ อือฮึ
บวกสวสองร้อยห้าสิบคน
สองห้าสิบคน
ใครได้คะแนนเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกขึ้นไป
ครับ
ก็จะได้เป็นนายกซึ่งถ้าเป็นไปตาม ไทม์ไลน์กำหนดเวลาคร่าวๆเนี่ยผมว่าภายในเดือนกรกฎาคมเนี่ย
อือฮึ อืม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 
น่าจะ ชัดเจนละ
ครับ
เห็นหน้าเห็นหลังกันละเรียกว่าเป็นเดือนสุกดิบเลยสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับถ้าเป็นไปตามวาระนะก็น่าจะได้เห็นนายกรัฐมนตรี
ใช่ ครับ อ่าอ่าอ่า
คนใหม่
ครับ
นะครับคือถ้าสมมุติโหวตครั้งแรกผ่านเลยนะ
อืม
อ่าได้นายกคนใหม่แต่ถ้าเกิดโหวตครั้งแรกไม่ผ่าน
ครับ
ก็ต้องขยับไปโหวตครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนกฎหมาย
ก็ว่ากันไป แต่ในขณะเดียวกันในเรื่องของข้อกฎหมายที่มีการร้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ยกกตเขาก็ทำงานตามปกติ
ครับ
นะครับก็ก็มันต้องแยกส่วนกันไป
ครับ
อันนั้นก็ไม่เกี่ยว <laughs> ในในในเรื่องของการประกาศผลรับรองแล้ววาระต่างๆมันก็จะดำเนินการของมันไปตามกำหนดตามเวลาแต่ในเรื่องของการร้องเรียนเนี่ยมันก็ก็ต้องมีการสอบสวนตามกำหนดเวลาอีกเหมือนกัน
ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไป
คือในระหว่างนี้เนี่ยท่านที่ได้เป็นสสใหม่ทั้งห้าร้อยคนเนี่ยบางท่านก็มีถูกร้องเรียน
อืม ครับ อืมอืมอืม
อ่ากกต.ก็มีการสืบสวนสอบสวน
ครับ
ในระยะเวลาหนึ่งปีนี่แหละ
อืม
ถ้าหากพบการกระทำผิดก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอน
ครับ
ตอนนี้ก็มีทั้งอะไรใบส้มใบแดงใบดำ
อ่าอะไรประมาณนั้น
อะไรแบบเนี้ยก็จะมีหลายใบ
ครับ
ความเข้มข้นก็จะแตกต่างกัน
อืม
ก็ถือว่าต้องจับตาอย่างใกล้ชิด
ครับ
สำหรับการเมืองช่วงนี้แต่ว่าเดือนกรกฎาคมนี้แหละผมว่าเป็นเดือนสุกดิบเลย
อือฮึ ใช่
สำหรับ รัฐบาลใหม่
<laughs> ฮะ
ก็จะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันอย่างชัดเจน
ครับผม
ว่าจะเป็นท่านใด
อืม
สำหรับนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับก็มาลุ้นกันนะครับ
อ่า
อ่ะไปเรื่อง ใกล้ตัวชาวบ้านเรา
ครับผม
นะครับก็เป็นเรื่องของพี่น้องเกษตรกร
อืม
ที่มีปัญหาหนี้นอกระบบ
เนี่ย
ล่าสุดเนี่ยทางธกส
ครับ
นะครับได้จัดโครงการมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับเขาเรียกว่าโครงการมีหนี้นอกบอกธกสนะครับก็เปิดช่องทางให้เกษตรกรที่เป็นลูกค้าธกส
อืม ครับ
รวมถึงคนในครอบครัวเกษตรกรนั้นๆเนี่ยที่มีหนี้นอกระบบ
อืม อืมอืมอืม
และต้องการจะให้ทางธกสช่วยเหลือ
ครับ
ทางธกสยินดีท่านเข้าไปที่ธกส ที่อยู่ใกล้บ้านของท่านก็ได้
อืม
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
อืมอืม
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษา นอกจากให้คำปรึกษาแล้วเนี่ยก็ยังมีการเตรียมวงเงินสินเชื่อเบื้องต้นกว่า
ครับ
หนึ่งพัน ล้านบาท
อืม
ภายใต้อัตราดอกเบี้ยผ่อนปลนเพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหาหนี้สินเดิมหรือใช้ลงทุนเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรถ้ามีหนี้นอกระบบนะ
อืม อืม ครับ
อ่าก็ไปปรึกษาไปพูดคุยได้ก็จะมีทางธกสซึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ยเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเงินในเรื่องของดอกเบี้ยคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาท่าน
ครับ อืม
แล้วก็มีวงเงินในการเข้าไปสนับสนุนท่านด้วย
ใช่ แล้วก็อย่างที่คุณต้นบอกก็คือไม่ใช่เฉพาะเกษตรกร คือเกษตรกรเนี่ยได้หลักๆอยู่แล้วแต่คนในครอบครัวเนี่ย
ครับ นี่
เนี่ยแหละสำคัญ
อันนี้ช่วยด้วย
อืม
สำหรับท่านที่เป็นลูกค้าธกสนะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรก็จะเป็นลูกค้าธกสกัน
ใช่ใช่
นะครับท่านก็ไปปรึกษาไปสอบถามได้นะครับก็สะดวกที่ไหนไปที่นั่น
ครับ
ธกสมีอยู่ทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ห้าห้าห้า
ครับ
ผมพูดเหมือนออกรางวัลเลยนะ
อืม
ศูนย์สอง
<laughs>
ห้าห้าห้า
ครับ
ศูนย์ห้าห้าห้า ก็ไปสอบถามได้นะครับ
อืม
ว่าต้องการสอบถามเกี่ยวกับโครงการมีหนี้นอกบอกธกส
ครับ
นี่ธกสซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ
อืม
พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับ
ครับผม ดูประเด็นต่อไปในเรื่องของความสามารถศักยภาพของคนไทยอีกแล้ว
ครับ
นะครับ เรื่องของการค้นพบผงฟ้าทลายโจรเนี่ย
โอ้โห
เอามาแก้อาการเกี่ยวกับลองโควิด แล้วก็อาการเส้นเลือดที่อุดตันในตอนที่เราป่วยเป็นโควิด
ครับ
นะครับ อันนี้เขาไปคิดค้นกันมาแล้วก็ไปทดสอบมา
ผมเนี่ย ผมนี่มีอาการลองโควิดนะคือ
อืม
เมื่อเดือนที่แล้วเป็นโควิด
ครับ
หลังจากหายเมื่อเนี่ยคือนอนไม่ค่อยหลับ
อื
นี่คือลองลองโควิดสำหรับผมนะ
ม คุณดื่มคุณดื่มดื่มกาแฟก่อนนอนเปล่า
คือหลับหลับตื่นตื่น ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวผมจะดื่มกาแฟผมดื่มตอนเช้า
<laughs> ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยตอนเย็นผมยังดื่มได้นะ
อ่าอ่าอ่า
แต่หลังจากเป็นลองโควิดช่วงนี้ไม่กล้าดื่มเลยเพราะปกติไม่ดื่มตอนเย็นก็ยังนอนไม่ค่อยหลับคือหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นเมื่อก่อนไม่เป็น
อืม อืมอืมอืม
ไม่รู้เป็นที่อายุมากด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเอออันนี้น่าจะช่วยได้นะ
นอน อ่านอ่านเดี๋ยวต้องลองดู
ต้องลองดู
นะครับ ซึ่งประเด็นนี้ครับทางมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ ก็ได้เก็บข้อมูลของสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะฮะแล้วก็พบว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ใช้กันทุกภาคเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็ไปจับมือกับทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ครับ คิดค้นศึกษาทำการทดลองทางคลินิกในเบื้องต้น เพื่อที่จะลดการนำสเปรย์พ่นคอจากต่างประเทศเอามาใช้นะครับเพราะพอเวลาเรามีเจ็บคงเจ็บคอเราใช้สเปรย์แบบยาปฏิชีวนะทั่วไป
ครับ
นะครับ แต่อันนี้เขาคิดค้นเพื่อที่จะเอาสเปรย์เนี่ยที่ผลิตจากฟ้าทลายโจรเนี่ยเอามาใช้แทน
ครับ โอ้สุดยอด
นะครับซึ่งตรงนี้จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอคือลำบากอาการไอนะครับ ซึ่งทดลองดูแล้วไม่แตกต่างจากยาที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเลยนะครับ แต่ฟ้าทลายโจรนะครับยังสามารถช่วยลดระยะเวลาในการรักษาอาการเหล่านี้ได้เร็วกว่าด้วย ราคาถูกกว่าด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งทำให้เกิดการหมุนเวียนเงินตราในประเทศและสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วย
โอ้โห
แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ยังมีหลักฐานเพิ่มเติมนะว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยยังสามารถช่วยลดการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในผู้ป่วยโควิดด้วย
โอ้โหดีมากเลยดีมากเลย
อืมใช่แล้วก็บางทีนะคนที่เป็นโควิดเนี่ยมันจะมีลิ่มเลือดเนี่ยไปอุดตันนะครับในในทางเดินเลือด
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยสามารถที่จะไปช่วยได้ เพราะว่าถ้าลิ่มเลือดมันอุดตันเนี่ยเลือดเดินไม่ดีเนี่ยอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้
อืม ครับ
นะครับ
ก็ดีมากเลย
นอกใช่ครับ นอกจากนี้นะครับเขาบอกว่าถ้า อ่าเราไปกินยาฟ้าทะลายโจรที่เป็นชนิดผงบดหยาบๆนะนะครับเขามีการตรวจสอบพลาสมาจากเลือด
ครับ
ของผู้ที่ทดลองกินเนี่ย
อืม
สมมติกินห้าวันติดต่อกันนะครับเราพลาสมาเนี่ยไปอ่าไปไปทดสอบเขาบอกว่าในในพลาสมาเนี่ยจะมีโปรตีนที่ช่วยลดความรุนแรงของโรคโควิดได้ด้วยครับ
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งแรกเลยนะครับในการที่จะช่วยลดการอุดตันของลิ่มเลือดแล้วก็ลดอาการลองโควิด
โหดีมากเลยเดี๋ยวผมต้อง
คุณต้นลองดูลองดู
ต้องลองนะเดี๋ยวต้องติดต่อไปทาง
อืม
มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้อมูลเขา
เจ้าพระยาอภัยภูเบศรใช่ อืม
ถ้าเขาคืออันเนี้ยคือเขาทดลองเรียบร้อยผ่านเกณฑ์แล้ว
ใช่ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีการวางจำหน่าย
ครับ
เดี๋ยวผมอุดหนุนแน่นอน
ลองดู
สะดวกสบายเลยนะครับ
ครับ
อ่ะยังอยู่ในเรื่องของการรักษาพยาบาลการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทย
อืม ครับ
แน่นอนบัตรทอง
มามาต่อเนื่องนะ
บัตรทองนี่มาทั้งปี
มา มาแบบ เรื่อยๆเลยอืม
อ่าซึ่งเป็นสิทธิรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคนนะครับ
ครับ
ล่าสุดนั้นเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องรากฟันก็ไปลงทะเบียนเพื่อรับบริการใส่รากฟันเทียมได้ฟรี
อืม ครับ
นะครับโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือว่าสปสช.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลเกี่ยวกับสิทธิ์บัตรทองรักษาฟรีของประชาชนนะครับได้แจ้งข้อมูลว่าประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับสามารถรับบริการผ่าตัดใส่รากฟันเทียมได้ฟรีตามโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาใส่ฟันเทียมทั้งปากทั้งบนหรือล่างและฟันเทียมหลวมใช้เคี้ยวอาหารไม่ได้นะครับซึ่งทันตแพทย์จะประเมินว่าจำเป็นต้องฝังรากฟันเทียม
อืม ครับ อืม อืม ครับ
คือถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับรากฟัน
อืม
ท่านไปติดต่อเบื้องต้นเนี่ยไปที่อนามัย
ครับ
หรือว่ารพสตในพื้นที่หรือว่าโรงพยาบาลของอำเภอแล้วเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยเขาจะวินิจฉัยว่าท่านเนี่ยเข้าหลักเกณฑ์นี้หรือเปล่าถ้าเข้าหลักเกณฑ์ก็จะมีการนัดหมาย
อืม ครับ
ให้ท่านไปใส่รากฟันเทียมฟรีนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยพี่น้องประชาชนสามารถโทรศัพท์ไปสอบถาม
ครับ
รายละเอียดก่อนได้ที่เบอร์ของสปสช.นะครับหนึ่งสามสามศูนย์
อืม
นะครับเพราะว่ารากฟันเทียมเนี่ยบางคนสอบถามมาคืออะไร
ครับ
คือฟันเราเนี่ยจะมีตัวฟันและมีรากฟันเหมือนต้นไม้เนี่ย
อือฮึ อ่า
ถ้าเกิดราก ต้นไม้รากฟันเราเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันจะแก้ไขลำบาก
ครับ
ต้องใส่ฟันปลอมแต่ว่าการใส่ฟันปลอมเนี่ยบางทีการใช้ชีวิตมันอาจจะไม่เต็มที่
อืมอืม
แล้วก็บางทีมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นระยะระยะแต่ว่าการใส่รากฟันเทียมคือมีรากใหม่เลย
ครับ อืม
ที่เป็นแบบมั่นคงยึดติดฟันเลย
ฝังฝังเข้าไปอืม
ใช่ฝังเข้าไปเลยท่านก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกมากขึ้นกว่าการใส่ฟันเทียม
ครับ ใช่
แต่แน่นอนถ้าไปทำเองนะก็หลายหมื่น แต่สิทธิ์บัตรทองเนี่ย
ครับ
ถ้าเข้าหลักเกณฑ์นะ
อืม
ฟรีเลยแล้วก็มีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งที่เมื่อเดือนที่แล้วเรานำเสนอไปว่า
ครับ
ตัวรากฟันเทียมก่อนหน้านี้เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดเพราะว่าประเทศไทยเรายังผลิตเองไม่ได้แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนักวิจัยไทยเราผลิตเองได้แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็
อืม
ผ่านหลักเกณฑ์มาตรฐานระดับสากลและตอนนี้มีกำลังการผลิตปีละประมาณ
อืม อืม
หนึ่งแสน ชิ้น
โอ้
มีราคาถูกกว่าที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยถึงเกือบสิบเท่า คือที่ไทยเราผลิตเองเนี่ยราคาหลักพัน
อืม ครับ
นะครับตอนนี้ก็จะกระจายสำหรับการช่วยเหลือพี่พี่น้องประชาชนก็มีสองส่วน
อืม ครับ
ก็คือท่านที่ใช้สิทธิ์บัตรทองได้
อืม
แล้วก็บางส่วนก็คือไปตามคลินิกทั่วไปจ่ายตังเองสำหรับท่านที่พอมีกำลังทรัพย์
ครับอืม
ก็ว่ากันไปตามหลักเกณฑ์ของแต่ละคน
อืม ใช่เพราะว่าการบดบดเคี้ยวนี่สำคัญนะสำคัญต่อคุณภาพชีวิตเหมือนกัน
ครับ โอ้สำคัญสำคัญมาก ครับผม
นะครับอ่าถัดไปในเรื่องของสาธารณสุขยังยังยังเกี่ยวกับพันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่
โอ้เรื่องนี้คนชอบ
นะสุขภาพ
เวลาลงข่าวเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยคนจะมาดูเยอะมาคอมเมนต์กันเยอะ
นะ นะครับแต่คนที่อายุสามสิบห้าปีเนี่ย
ครับ
นะครับทางสาธารณสุขออกมาเชิญชวนนะบอกว่าลองไปคัดกรองเบาหวานดู
อ๋ออันนี้สำคัญ
เพราะเบาหวานเนี่ยหรือว่าโรค
ครับ
เอ็น ซี ดี นะฮะเป็นโรคพื้นฐาน
ครับ
ที่จะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมา
อ๋อ
เบาหวานปุ๊บเนี่ยพอเบาหวานปุ๊บเจ้าความดันมันจะตามมา
อ่า
ความดันตามมาเนี่ยบางทีไปนู่นไต
ครับ
เสียไตวาย
อ๋อมันเชื่อมโยงกันนะโดยโดยมีเบาหวานเนี่ยเป็นต้นทาง
เกาอีกต่างหากมันเชื่อมโยงกันหมดนะ ถูกต้อง
โอ้โหต้องระมัดระวัง
แล้วก็การรับประทานอาหารในสมัยนี้มันมีทั้งเค็มแฝง
ครับ
หวานแฝง
ครับ
มันแฝง
ครับ
อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด
คืออาหารบางอย่างที่เรากินบ่อยๆ
อืม
บางคนคิดว่าเฮ้ยน้ำตาลน้อย
อ่า
อ่าโซเดียมน้อยแต่เปล่าอะเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอันนี้คือแบบที่แฝงเข้ามาใช่ไหมเพราะนั้นต้องท่านต้องศึกษาให้ดีนะว่าท่านกินอะไรแหละและไอเนี้ยมันมีปริมาณสารมากไปหรือเปล่า
ใช่ครับถูกต้อง อือฮึ ใช่ถูกต้องเพราะอย่างบางทีเรายิ่งไปทานอาหารพวกที่เป็นแบบฟาสต์ฟู้ดหรือว่า
อ่า
ข้าวแกงอันนี้เราไม่ได้โจมตีร้านข้าวแกงนะครับ <laughs> แต่พูดถึงว่าบางทีอะปริมาณ
ครับ บางร้านบางร้าน
ปริมาณในการใส่อะมันอาจจะมันเยอะไง
ครับ
แต่พอเอามาทานแล้วพอเราเฉลี่ยเป็นรายคนอย่างเงี้ยคือมันก็ถือว่าเยอะ
ใช่ ก็ต้องดูให้ดี
อืม ใช่นะฮะฉะนั้นในอ่าเขาก็ ก็เรียกอะไรเชิญชวนนะคนที่อายุสามสิบห้าปีขึ้นไปนะครับมาคัดกรองนะครับความเสี่ยง
ครับ
การเป็นโรคเบาหวานนะครับซึ่งเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยมีแนวโน้มเนี่ยป่วยเป็นเบาหวานเพิ่มมากขึ้นนะครับผู้ป่วยเบาหวานในปีหกสิบห้าเมื่อปีที่แล้วเขามีอยู่ประมาณสามล้านนะ
โอ้โหเยอะนะ
ใช่แล้วเบาหวานมันก็มีอยู่สองประเภทหลักๆนะมีแท้กับเทียม
ครับ
นะครับบางคนถึงขนาดก็ต้องฉีดยาผมในตอนเป็นนี่โหฉีดยาเลยนะ
มันต่างกันยังไงแท้กับเทียม
ฮะแท้กับเทียมคือบางคนมันมาจากกรรมพันธุ์
อ่า
แต่บางคนมันมาจากอาหารการกิน
การกินครับอ๋อโอเค
อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีสองสองลักษณะ
ครับ
นะครับการป่วยมันก็จะแตกต่างกันไปมันก็อยู่ที่ที่การควบคุม ปริมาณจริงๆไม่ใช่ปริมาณน้ำตาลอย่างเดียวนะ
ครับ
มันมันมันหลายอย่างเพราะว่าอย่างเรื่องข้าวอย่างเงี้ยมันก็ไปแปลงเป็นน้ำตาลได้เหมือนกันพวกแป้งอะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราไปกินน้ำตาลเป็นหลักนะ
อืม ครับ
<laughs> มันเป็นอาหารหลายๆอย่างที่เรากินใช่มันแฝงมันหลายๆอย่างนะครับฉะนั้นนะครับอ่าเขาบอกว่าการคัดกรองเนี่ย
มันแฝงมาครับ
ตอนนี้มีแค่ สิบสี่ ล้านคนนะครับที่ไปคัดกรองก็คือในช่วงอายุ
อืม
สามสิบห้า ปีนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับการคัดกรองเนี่ยอีก แปด ล้านคน
ครับ
เพราะว่าคนในช่วงอายุเนี้ยนะครับ สามสิบห้า ปีขึ้นไปมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคน
อืม
ฉะนั้นควรที่จะไปคัดกรองถ้าเรารู้ก่อน
ครับ
นะครับเราจะได้ควบคุมตัวเองได้
อ่า
นะครับถ้าคนที่มีเบาหวานเนี่ยสมมุติไปเจาะน้ำตาลปลายนิ้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถือถือว่าสูงไหมถือถือว่าเกินฐานแต่ยังสามารถควบคุมจากการกินได้คือคุณสามารถที่จะหายจากการรับประทานอาหารได้
อืม คือพอไปตรวจแล้วหมอเขาจะบอกว่าเฮ้ยคุณเยอะไปนะ
อ่าอ่าอ่า
คุณควรลดอันนี้นะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยอ๋อไอ้นี่กินมากไม่ดีคือกินได้แต่กินน้อยลงกินไอ้นี่เพิ่มขึ้นเพื่อเสริมอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ครับ อืม ถูกต้องอย่าให้ไปถึงขั้นเราต้องไปใช้อะไรนะ
ที่ฉีดนะ
บอกเข็มฉีดเลยอินซูลินอะไรพวกนี้ไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันทรมานจริงๆนะครับอ่ะก็ฝากกันไว้นะครับก็คนที่สนใจนะครับก็ลองไปคัดกรองเบาหวานได้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับแต่เกณฑ์เงื่อนไขของเขาก็คือว่าต้องเป็นผู้ชายอายุแต่สามสิบห้าปีขึ้นไปนะ
อ่าครับ ครับ ครับ
ฟรีนะครับไปคัดกรองได้นะครับจากทางกระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับก็ฝากแจ้งกันไว้สำหรับพี่น้องประชาชนเนาะเหมือนเดิมเบื้องต้นไปสอบถามที่อนามัยหรือว่ารพสต
ครับ ครับ ใช่
หรือโรงพยาบาลในอำเภอของท่านนะครับ
อืม
ไปเรื่องแบงค์ปลอมนะ แบงค์หรือว่าธนบัตรนะ
อ่า
ก็มาเป็นระยะระยะ
ครับ
ช่วงนี้มีการระบาดของแบงค์ปลอมอีกแล้วในพื้นที่สิบจังหวัดนะครับซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติได้ออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังเจอแบงค์ปลอมสิบจังหวัดที่ว่าก็คือขอนแก่นอุดรธานีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามหนองบัวลำพูนครราชสีมาชัยภูมิมุกดาหารและเพชรบูรณ์
อืม ครับ อืม อืม
คืออันเนี้ยเหมือนเขาไปตรวจสอบแล้วเจอเยอะ
อืมอืมอืม
ก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ
รวมถึงในจังหวัดอื่นๆด้วย
อืม
นะครับและหากว่าสมมุติท่านไป เรียกว่าดวงซวยไปได้รับแบงค์ปลอมมา
อืมอืม
นะครับก็ขอให้ท่านไปแจ้งตำรวจ เพื่อจะได้สืบหาผู้กระทำผิด
เอาเอาไปซื้อของต่อเลยได้ไหม
ถ้าเอาไปซื้อของต่อนะทั้งทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นแบงค์ปลอมเนี่ยเรามีความผิดตามกฎหมาย
อ
มีโทษหนักืนะฮะถ้าคุณเอาแบงค์ปลอมไปใช้ซื้อของทั้งทั้งที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบงค์ปลอม
ม อืม
จะมีความผิดจำคุกไม่เกินสิบปี
โอ้
หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม
โทษหนักนะ
โอ้
ก็ให้ระมัดระวังกันไปด้วย
ครับ
ทีนี้เขามีวิธีสังเกตนะเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าแบงค์จริงเนี่ยผิวกระดาษเนี่ยก็จะมีความแกร่งทนทานและไม่ยุ่ยง่ายนะครับเนื่องจากทำจากกระดาษที่มีใยฝ้ายเป็นหลักนะครับสังเกตลายพิมพ์เส้นนูนบนธนบัตรภาพและลายเส้นบนธนบัตรจะมีรายละเอียดคมชัด
อืม ครับ อืม ครับ
คำว่ารัฐบาลไทย ตัวอักษรและตัวเลขแจ้งชนิดราคาเมื่อสัมผัสด้วยปลายนิ้วจะรู้สึกสะดุด
อื
อันนี้เบื้องต้นนะ
มเหมือนกับ
แล้ว
รูปรูปแบงก์อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าจะมันพิเศษเลยมีนูนๆ
อืม
แล้วลองส่องดูอ่าส่องดูบางทีจะเห็นลายน้ำ
อืม
อย่างเงี้ยก็ น่าจะจริง น่าจะจริงบอกไว้ก่อนนะ
อืมอืมอืม มีให้ดูสักสองสามใบไหมฮะ
ไม่มี <laughs> ผมไม่มีแบงค์ปลอมนะครับก็ฝากแจ้งกันไว้
อืม
สำหรับบางท่านที่อาจจะบางทีไปซื้อของแล้วไม่ได้ดูไง
ครับอืม
ดูให้ดีนะคือไม่เฉพาะสิบจังหวัดนี้นะครับแต่ว่าจังหวัดอื่นก็มีแต่ว่าสิบจังหวัดเนี้ยมันมีการแจ้งข้อมูลกันเข้ามาเยอะ
อืม ครับ
ก็ฝากให้ระมัดระวังไว้นะครับสำหรับเรื่องของแบงค์ปลอม
ครับ
นะครับบางท่านบอกว่าส่วนใหญ่เป็นแบงค์อะไร ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบงค์พัน
แบงค์พัน
ที่จะปลอมกัน
อืม อืม
เพราะว่าคนปลอมก็อาจจะคิดว่า ไหนๆจะปลอมแล้ว
อ่ะเอาสูงสุดเลย
เอา <laughs> เอาเต็มที่ไปเลยอะไรประมาณนี้ก็ดูไว้จริงๆมีมีมีทุกแบงค์แหละแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับ
ครับ ครับ อืม อันนี้เป็นตัวเลขเหมือนกันแต่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจ
ครับ
นะครับซึ่งก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะฮะว่าปัจจุบันนี้ เด็กไทยเนี่ยติดพนันออนไลน์เนี่ยกว่าสามล้านคนนะ
โอ้โหเยอะเยอะมากนะ
มันเหมือนกับว่าพอเราเข้าถึงโลกออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้น
ครับ
น้องๆเด็กๆบางทีอาจจะมีวิจารณญาณที่น้อยนะฮะก็เลยถูกชักจูงชักชวน
อืม ครับ
ให้ไปก้าวเข้าสู่โลกการพนันออนไลน์เนี่ยได้ง่ายขึ้น
โอ้โห
นะครับ
น่ากลัว
ครับโดยรองศาสตราจารย์ดรนวลน้อยตีรัตน์ครับผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันเนี่ยท่านก็มาเปิดเผยนะครับว่า ผลสำรวจการเล่นพนันออนไลน์ของคนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนะครับว่า สามล้านคนเนี่ยนะครับเล่นทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลย
โอ้โหออฟไลน์คือไปเล่นตามตามบ่อน
ใช่หรือว่าบางทีแบบเล่นพนันกันอะไรเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเห็นจากไหนนะครับเห็นจากโฆษณาแล้วก็ถูกชักชวนนะครับ
ทั่วไป บ่อนเล็กบ่อนใหญ่ เล่นกันเอง ใช่
ให้เล่นพนันออนไลน์เนี่ยถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคือจากโลกออนไลน์ใช่
คือมันมีเยอะนะ บางทีเราเล่นในโซเชียลนะมันจะมีแบบลิงก์เข้ามานะเชิญชวนนู่นนี่นั่น
อือฮึ อืม ใช่ครับซึ่งเขาบอกว่าเลยทำให้บางทีลิงก์อย่างที่คุณต้นบอกอะจากออนไลน์บางทีมันเป็นลิงก์แปะมาอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีไปโดนอย่างเงี้ยมันก็มาแล้ว
ใช่
มันก็มีโฆษณาเว็บนั้นเว็บนี้เข้ามาเล่นจ่ายจริงจ่ายสดอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่มีเยอะมีเยอะ
นะ นะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็บางคนไปเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้สึกของเด็กๆคือว่าเอ้ยรายได้พิเศษ
อ่า
ซึ่งพอเข้าไปมันก็จะเป็นเหมือน step อย่างที่ เราอาจจะเคยฟังคนเข้ามาเปิดเผยกลเม็ดนะในการพนันออนไลน์เราเป็น user ใหม่เข้าไปเนี่ยเขาก็จะเปิดทางให้เรา
อืม
ได้ก่อนในระยะแรกๆใช่ใช่
ตอนแรกนะ อ่าหลอกล่อหลอกล่อ
หลอกล่อไปก่อนพอหลังจากนั้นถัดมาเนี่ยพอเรานานๆเข้าเนี่ยเขาก็จะปิด user ของเราเพราะว่ามันจะเขาจะเก็บข้อมูลไว้หมดแหละ
ครับ
เวลาคุณเข้าไปเนี่ยว่า user ของคุณเนี่ยเคยไปเล่นแบบไหนอะไรยังไงที่ไหนบ้าง
อืม อืม
นะครับเขาจะมีการถัวเฉลี่ย
ครับ
มีโอ้เขาเขาเขาเก่งอ่ะ
สุดท้ายเราก็
พวก
เจ๊งหมด
ใช่ใช่ครับแล้วสุดท้ายอย่างที่คุณต้นบอกบางทีมัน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 เกิด การที่ควบคุมความต้องการของตัวเองไม่ได้
อืม
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อมีการติดการพนันแล้วเนี่ยมันเกิดทำให้อารมณ์ของเด็กเนี่ยรุนแรงแล้วก็มีอารมณ์ที่มันแปรปรวน
อืม ครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปในเรื่องของภาวะที่ควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
พอควบคุมตัวเองไม่ได้มันก็จะเกิดการแสดงความก้าวร้าวพฤติกรรมก้าวร้าวออกมาด้วย
โอ้โหอันนี้ไปกันใหญ่นะ
ในในปัญหาเด็กใช่
น่ากลัว
คือไม่ว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่บางทียังเป็นเลยถ้าเกิดติดการพนันอะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเครียดไง
อืม
เงินหมดไม่มีเงินใช้
บางทีก็ลักเล็กขโมยน้อย
ถูกต้องนะครับฉะนั้นครับเด็กทุกคนนะครับก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าการเล่นพนันนั้นผิดนะครับ ผิดนะครับแต่อย่างที่บอกผิดเนี่ยก็ยังเล่นกันอยู่ฉะนั้นก็ต้องเอ่อตั้งสติให้ดีแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้หรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องเรียนรู้ให้อยู่กับสภาพปัจจุบันนี้ให้ได้
ครับ
คือเขาความหมายคือว่ามันหลีกไม่ได้แต่ต้องให้รู้เท่าทัน
อืม ครับใช่คือสื่อออนไลน์เนี่ยเราเราเราไปปิดไม่ได้แต่ว่าต้องสอนให้ลูกหลานเราเขามีความรู้เขารู้เท่าทัน
อืม ครับ ใช่ ใช่ ใช่มีมีภูมิต้านทาน
จะได้ ใช่ก็คือสื่อออนไลน์มันเหมือนดาบสองคม
อืม ครับ
มีประโยชน์เยอะแยะแต่ก็มีโทษที่แฝงมา
อือฮึ ใช่
ก็ต้องใช้ให้เป็น ก็จะเกิดประโยชน์
ครับ
นะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของนอกจากเรื่องการพนันแล้วมันมีหลายอย่างที่มันไม่ดีเนาะก็ต้อง
ใช่ ถูกต้อง
คัดกรองให้ดี
ครับ
นะครับไปเรื่องปิดท้ายวันนี้โอ้โหน่าชื่นชมในฐานะพวกเราคนไทยนะครับล่าสุดนะครับกรุงเทพมหานคร
อืม อือฮึ ครับ
เมืองหลวงของเราก็คว้าอันดับหนึ่งเมืองที่ทั่วโลกจองมากที่สุด
อือฮือ
คือใครๆก็อยากมากรุงเทพระดับโลกนะและในส่วนของประเทศไทยก็ได้รับการโหวตเป็นเป้าหมายด้านการท่องเที่ยวอันดับสองของโลก
อ๋อ โอ้
อันดับหนึ่งคือญี่ปุ่น
อาอาอา
เราอันดับสองนะแต่ถ้าเป็นเมืองเนี่ยกรุงเทพเราเนี่ยจองเบอร์หนึ่งเลย
ยอมเขายอมเขา อือหือ
สุดยอดนะครับอันนี้เป็นผลสำรวจของ Agoda อ่า Agoda นี่แน่นอน
ครับ
บริษัทแพลตฟอร์มออนไลน์ในการรับจองแหล่งท่องเที่ยวที่พักต่างๆนะครับอันนี้ข้อมูลเขาเป็นมาตรฐานโลกนะครับก็บอกว่าประเทศไทยนั้นขึ้นแท่นเป้าหมายด้านการท่องเที่ยวอันดับสองของโลก
อืม ครับ อืม อืม
อันนี้คือในส่วนของประเทศไทยนะ
ครับ
และเป็นเมืองรองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าถ้านับเฉพาะเมืองเนี่ย
อืม
กรุงเทพเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวทำการจองผ่าน Agoda มากที่สุดในโลก
อืม
สุดยอดนะครับ
อันนี้เฉพาะเฉพาะแค่ Agoda นะ
อ่าเฉพาะ Agoda นะ
<chuckles>
แพลตฟอร์มอื่นผมว่าก็คงไม่ต่างกันเพราะว่า
ครับ
Agoda เนี่ยเขาเป็นเบอร์ต้นๆอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วเทรนด์ของเมืองกรุงเทพเราเนี่ยครบทุกอย่างเลย
ครับ
แน่นอนของกิน
อืม
ศิลปะวัฒนธรรมนะฮะ รอยยิ้มของผู้คน
อืม
ความสวยงามความศรีวิไลต่างๆนานาแล้วก็ธรรมชาติก็สวยเยอะนะ
ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
วัดวาอาราม
ใช่
การนวดไทย อะไรต่างๆนานา
วัดโพ วัดโพ <laughs> ครับ
สตรีทฟู้ดนะ นี่คือเสน่ห์เรียกว่า
อือฮึ
อันดับหนึ่งของโลกสำหรับกรุงเทพ
อืม
และประเทศไทยภาพรวมคืออันดับสองของโลก อันนี้ข้อมูลยืนยันชัดเจนอันนี้คือเป็นการโหวตเป็นการที่คนเข้ามา
ครับ
จองนะคือมาตรฐานเลย
อืม คือจากสถิติเลยอ่ะ
ถูกต้องอันนี้ชัดเจนนะครับ
อืม อ่ะ ครับผม ก็ต้องฝากท่านผู้ชมครับ ติดตามเราสองคนย้อนหลังนะครับ ได้ทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok คนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ วันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ